สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนู แกงหน่อไม้สดใส่ปลาสลาดขูดกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีค่ะ เนื้อปลาสลาดค่ะ ครึ่งกิโล แล้วก็หน่อไม้สด หนึ่งกิโล น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ ตามชอบค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดกับใบโหระพา พริกเขียวแดง แล้วก็กะทิค่ะ เรามาเริ่มหั่นของกันก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็จะหั่นพริกก่อนเลยค่ะ พริกเขียวแดงค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาสับหน่อไม้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสับหน่อไม้เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ เพื่อจะล้างความขมและความเฝื่อนของในตัวหน่อไม้ค่ะ ในการต้มหน่อไม้นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เราจะต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ตักออกมาพักได้เลยค่ะ ในขณะที่เรารอหน่อไม้ให้สุกนะคะ เราก็มาผสมในส่วนของเนื้อปลาก่อนค่ะ เราจะใส่เครื่องแกงลงไปพร้อมกับน้ำปลาค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เป็นการเพิ่มความเหนียวนุ่มในเนื้อปลาค่ะ และเพิ่มรสชาติให้เนื้อปลาด้วยนะคะ ในส่วนของเนื้อปลาก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราพักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของหน่อไม้ที่เราต้มไว้ก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตักออกมาพักไว้ก่อนค่ะ เครื่องทุกอย่างเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลงมือแกงกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็เทกะทิลงไป พอหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปได้เลยค่ะ เครื่องแกงใส่ตามชอบนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่มากหน่อยนะคะ ต้องผัดเครื่องแกงให้สุกก่อนนะคะ เมื่อเครื่องแกงสุกแล้วนะคะ เราก็จะเบาไฟให้เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปั้นเนื้อปลาให้เป็นก้อนๆค่ะ ใครจะปั้นในลักษณะแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่เนื้อปลาหมดแล้ว ต่อไปเราก็เทกะทิลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพิ่มไฟให้แรงได้เลยนะคะ แต่ต้องค่อยๆคนนะคะ คนเพื่อแค่ไม่ให้เนื้อปลาติดก้นกระทะค่ะ และหลังจากนั้นก็ปล่อยให้เดือดเลยนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ค่อยมาคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อว่าให้เนื้อปลาได้ส่วนผสมของเครื่องแกง ได้เข้าไปให้ถึงข้างในเนื้อปลาเลยนะคะ และหลังจากนั้นก็เพิ่มน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อว่าไม่ให้น้ำแกงข้นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอ แกงเดือดได้ที่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใส่ หน่อไม้ที่เราต้มไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ในเมื่อเราใส่หน่อไม้ลงไปแล้วนะคะ ถ้าเราดูน้ำแกงว่ามันจะน้อยเกินไป เราก็เพิ่มกะทิค่ะ ลงไปอีก หรือไม่ก็น้ำเปล่าเพิ่มไปอีกได้เลยนะคะ อันนี้ตามชอบนะคะว่าเพื่อนๆจะชอบในลักษณะของน้ำข้นหรือน้ำใสค่ะ ต่อไปเราก็ปล่อยให้เดือดเลยนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสเลยค่ะ เราจะใส่เกลือเพิ่มลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดค่ะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนค่ะ เราก็มาลองชิมรสชาติกันเลยนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือไม่ ถ้ามันยังอ่อนไปเราก็จะเพิ่มในส่วนของน้ำปลาค่ะ ลงไปประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ รสชาติก็ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกเขียวแดงเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอทุกอย่างได้แล้วเราก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ผักก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แกงปลาสลาดขูด กับหน่อไม้สด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ